สวัสดีค่ะ หมอวีนะคะ วันนี้พบกับคลิป random ในหัวข้อนะคะเสน่ห์นะคะ อะไรในตัวคุณนะคะเสน่ห์อะไรนะคะ ในตัวคุณที่ผู้คนนะคะ สนใจในช่วงนี้เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คนนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สนใจ ตัวคุณในช่วงนี้นะคะ ก็วีจับพลังงานของคุณมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 ใบ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อน ถ้าพลังงานตรงนะคะ ไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ ถือว่าสารนี้ยังไม่ใช่สารของคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นการ guideline ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีวางไว้นะคะ joy ๆนะคะ ทุกคนฟังเพื่อองค์ความรู้นะคะ แล้วก็ฟังเพื่อเป็นการ guideline เนาะ สิ่งที่ดีก็คัดให้ตัวเอง สิ่งที่ไม่ดีก็ปฏิเสธนะคะ โอเคค่ะ พลังงานแรกของคนที่ผ่านมาเจอในคลิป random วันนี้นะคะ เป็นพลังงานหมายเลข 3 นะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลัง healthy นะคะกำลังดูแลตนเองกำลังวางขอบเขตความชัดเจนในจิตวิญญาณค่ะวีรู้สึกว่าคุณได้ค้นพบความ จริงบางอย่างในตัวเองว่าเฮ้ยบางสิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณชอบอ่ะคุณก็ไม่ได้ชอบมันจริงๆนะหรือคุณคิดว่าบางสิ่งบางอย่างมันสำคัญ มันก็ไม่ได้สำคัญจริงๆนะหลายๆอย่างนะคะม่านตาทัศนคติหรือแม้กระทั่งการมองในโลกใบนี้ของคุณมันถูกเปลี่ยนไป เมื่อมีเรื่องของสุขภาพนะคะหลายคนอาจจะพบเจอการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่ามี โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนคุณแบบกระทันหัน มันจึงทำให้คุณต้องกลับมา set energy ของตัวเอง กลับมาเซต การ healthy ของตัวเอง กลับมาเซตขอบเขตนะคะ การดูแล สุขภาพร่างกายของคุณค่ะ เพราะว่าคุณนะคะดื้อพอสมควรเลยนะคะเป็นพลังงานของคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นหมายเลข3เนาะ เป็นหมายเลขของคนที่ คุณ ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะมากเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ตอนเนี้ยคุณกลับมามีเป้าหมายหรือกลับมาสร้างอะไรที่คุณจะทำเพื่อผู้อื่นได้ต่อนั่นแหละ แต่ตัวของคุณจะต้องไม่ล้มลงนะคะ ในแบบที่คุณได้เจอเหมือนมี การทรงเตือนนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีพลังงานนะคะของจักรวาลนะคะ เข้ามากระทบ energy ของคุณ มันจึงทำให้คุณนะคะ ได้แบบเอะอะนะคะ ถ้าแม้นคุณก็ไม่เอะไม่อะนะคะ อ่ะนะคะ แล้วก็พลังหมายเลข 38 ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่คุณก็อยากทำงาน สิ่งต่างๆ ไปในรูปแบบที่ดี เพราะว่าจริงๆ คุณรู้แล้วแหละว่าฐานของคุณอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะ คุณอยากทำความฝันนะคะ Dream the work นะคะinto being เป็นพลังงานของคนที่คุณอยากจะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงนะคะ ความทรงจำในวัยเด็กนะคะ ที่คุณ ทำมันมาตลอดทั้งชีวิตนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเดินทางมาไกลมากๆแล้ว แล้วคุณจะล้มลงไม่ได้ คุณจะหยุด ไปเพราะว่าคุณไม่ได้มีการดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ นี่คือ ทรายนี่คือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งถึงคนในคลิป random ในวันนี้ และพลังงานสุดท้ายพลังงานหมายเลข 19 นะคะ จงสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณกำลังหันมาใส่ใจการงานของคุณมากขึ้นค่ะ สิ่งใดที่คุณเคย สานต่อมันไว้ คุณก็กลับมาสานต่อ คุณวางทุกสิ่งทุกอย่างลง วาง อัตตาตัวตนวางแผนการของคุณลง เพราะคุณรู้แล้วว่า แผนการของคุณเยอะแค่ไหนมันก็ไม่มากไปกว่ามนุษย์หนึ่งคนที่จะทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของหมายเลข 19 เป็นพลังงานของคนที่กำลังสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่คุณรัก คุณกำลัง ยอมจำนนต่อทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน คุณอาจจะเคยบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่อยากทำนู่นนั่นแต่สุดท้ายแล้วมันคือคุณค่านะ คุณอาจจะฉันจะไม่รักคนคนนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันรักไปแล้วมันไม่รักไม่ได้ คือคุณจะต้อง ตกลงกับหัวใจของตัวเองอย่างหนักหน่วง และตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่ มีความเมตตา คุณมีความเป็น feminine มากขึ้นค่ะ มันจริงๆมันเป็นช่วงเวลานะคะ จากเลข 3 แล้วก็ 38 และมาเลข 19 นะคะ มันเป็น timing มันเป็น divine นะคะของ timing มันเป็นเวลาที่ feminine ในตัวของคุณจะออก เพราะว่าคุณนะคะ success แล้วใน พลังงานของ masculine เนาะ เหมือนคุณเข้มแข็งมากๆแล้วค่ะ แล้วทีนี้คุณก็ต้องอ่อนโยนเหมือนคุณถูกปรับถูก เขาเรียกว่าถูกฝัดร่อนนะคะ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย บททดสอบต่างๆ ที่ทำให้คุณได้ success ตัวเองมากขึ้นค่ะ และนะคะนี่คือสปิริตนี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นไหมนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้ คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือพลังงานของฉันค่ะ หมอวีนี่คือพลังงานของหนูเลย นี่คือพลังงานของพี่เลยค่ะหมอวี เราก็ไปฟังกันต่อนะคะ แล้วก็วันนี้วีจะใช้ไพ่สำรับนะคะ Magic นะคะ Self Care นะไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นสำรับศักดิ์สิทธิ์วาซ่านนะคะ เพราะว่าวีตอนแรกกับวีสั่งมันมาพร้อมกันกับสำรับที่วีอันนี้ใช่ไหมแต่วีไม่ใช้สักทีเพราะวีรู้สึกว่าหน้าไพ่มันไม่ค่อยโอเคเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้อยอกน้อยใจนะคะ แต่แบบอยู่ดีๆวันนั้นอยากถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยหยิบมาใช้แล้วรู้สึกว่า เชี่ยมันเป็นอะไรที่ มันไม่สวยงามขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้แบบเป๊ะวังอลังเวอร์ แต่มันเป็น อะไรที่ง่ายๆ และตรงไปตรงมาค่ะ โอ้ไพ่นะคะ ก็พอได้หยิบใช้แล้วรู้สึกแบบว่า โห คุณค่าของมันอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้วีอะ ได้สะท้อนตัวเองด้วยในหลายๆเรื่องบางอย่างเราก็ยังติดความเป็นมนุษย์นะคะ ซึ่งแปลกไหมไม่แปลกผิดไหมไม่ผิด แต่เมื่อเรารู้เท่าทันนะคะ นั่นแหละคือการแก้ปัญหาแล้ว 50% นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วีก็เลยหยิบไพ่นะคะ มาใช้ให้เกิด ประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ มาดูว่านะคะ แล้วพลังงานของคุณแบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้คนนะคะ เห็นเสน่ห์อะไรในตัวคุณเนาะ เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะคะ ที่กำลังเป็นที่เฉิดฉาย ที่กำลังเป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะกำลังส่องแสงเรืองรองแวบวับนะคะ แวววาวนะคะ มาดูกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคน พลังงานแรกนะคะ วีขอเปิด ทั้งหมด 9 ใบ 4 เหรียญนะคะ Four F สั้นนะคะ Four of Pentacles นะคะ <laughs> เป็นไง อ๋อสำเนียงนะคะสำเนียงภาษาปากีสเป็นไงคะ <laughs> แม่วีชอบพูดคำว่าภาษาปากีสกับวัยรุ่นนะ <laughs> โอเคค่ะ Four of Pentacles สี่เหรียญมาใบแรกเลยนะคะคุณกำลัง รวบรวมพลังมาที่ตนพลังงานนะคะสถานการณ์ปัจจุบันกำลังรวบรวมพลังงานมาที่ตนความมั่นคงนะคะกำลังเกิดขึ้นในตัวของคุณเองหลังจากที่นะคะไป อาจจะมีเราแต่วีเชื่อว่าทุกคนไม่อาจจะรู้ไม่เท่าทันหรืออะไรนะคะบางครั้งเราต้องการผู้คนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะเราแบบอยากจะให้เขาแบกรับเราด้วยเราคิดว่าเฮ้ยฉันหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเคยอาจจะแบบคิดว่าตัวเองอะหนักเคยสงสารตัวเองมากเกินไปนะคะแต่ปัจจุบันรู้สึกว่าคุณ ยกพลังงานยกใจของคุณขึ้นค่ะและสี่เหรียญที่ถูกต้องก็มานะ นี่คือ การเดินทางที่แตกต่างจากทุกครั้งว้าว The Moon วู้ The Moon ใบนี้นะคะเป็น The Moon ของคนที่ คุณกำลังได้พบเจอ ผู้คนที่เหมือนคุณนะคะแต่คุณจะได้พบแบบไม่รู้ตัวในความเงียบแล้วคุณจะรู้สึกว่าวันเนี้ยหรือว่าเมื่อวานอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกมันจะมีอะไรไหมฉันต้องทำอะไรหรือฉันไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนคุณถูกหยุดให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความที่สุขภาพด้วยอะไรด้วยเหมือนคุณหยุดตัดนิ่งทุกอย่างรอบตัวค่ะและมันเริ่มทำให้คุณเห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้นและคุณกำลังจะเห็นผู้อื่นชัดเจนมากขึ้นนะคะเหมือนคุณเป็น เขาเรียกว่า คนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะคนที่ไม่เหมือนคนที่เป็นเหมือนคุณอาจจะมาเจอคุณก็คือคนที่ไม่เหมือนคนอื่นบนโลกใบนี้กำลังจะมาเจอกัน อ๋อนะคะ The Moon เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานของ จักรวาลเป็นพลังงานของจักรวาลเป็นพลังงานของพระจันทร์ดวงดาวนะคะกำลังมีอิทธิพลแล้วก็เข้าข่ายใน 8.8 ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นพลังงานจะมี การโดนกระทบแล้วก็สะเทือนทุกหย่อมย่านอย่างแน่นอนไม่ต้องตกใจนะคะและ Six of Wands นะคะกำลังเกิดการ support เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ Six of Wands นะคะพลังงานนะคะกำลังเกิดการ support เกิดขึ้นค่ะนี่คือสถานการณ์นี่คือตัวตนนี่คือสถานการณ์นะคะแล้วมาดูกันว่าเสน่ห์อะไรในตัวของคุณนะคะที่ผู้คนชื่นชอบ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดทนะคะ เสน่ห์ในตัวของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรไม่ว่าคุณจะ เผชิญความน่ากลัวมากเท่าไหร่ คุณกล้าที่จะตัดจบไม่ว่าคุณจะรักสิ่งสิ่งนี้หรือว่ามี ของนี้ไว้ครอบครองอะไรที่เป็นวัตถุอะค่ะคุณสามารถที่จะวางทุกอย่างลงได้ คุณเน้นความมั่นคงที่มาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่ได้เน้นความมั่นคงที่มาจากข้าวของเงินทองหรือว่าผู้คน The Death นะคะคุณเป็นคนที่เวลาที่คุณนิ่งคุณทรงพลังคุณมีอำนาจมากๆคุณอยู่คนเดียวได้เป็นเสน่ห์ที่ผู้คนไม่เคยพบเจอแต่การอยู่คนเดียวของคุณนั้นมันไม่ได้อยู่คนเดียวแบบแย่หรือว่าไปทำตัวแย่ๆแต่มันเป็นการอยู่คนเดียวที่เจริญสติปัญญาเจริญ กายเจริญตาเจริญธรรมเจริญใจเป็นพลังงานของคนที่จับจิตจึ้งใจอะค่ะอยู่คนเดียวแต่คุณมี หัวใจที่ยัง มีความเมตตาคุณอยู่ด้วยความเข้าใจจริงๆค่ะเป็นเสน่ห์ที่มันพุ่งออกมาจากความมืดของชีวิตอะเขารู้เลยนะว่าคนแบบคุณผ่านอะไรมาบ้างแต่คุณ ยิ้มแย้มแจ่มใสเขารู้เลยว่าพลังงานภายในของคุณคุณเป็นคนที่แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะเป็นพลังงานของคนที่ ผู้คนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นพลังงานแบบนี้เลยแล้วได้มาเจอคุณแล้วแบบเฮ้ยเขาเป็นผีเสื้อที่แตกต่างเขาเป็นคนที่แบบก็เจอปัญหามาแต่ก็บ่นที่มันแตกต่างออกไปอะค่ะคุณไม่พร่ำบ่นแต่คุณเปลี่ยนเป็นใช้ชีวิตแบบสวนกระแสอะซึ่งไม่เหมือนคนบนโลกที่ทุกคนเคยเจอว่าแบบว่าจะต้องมานั่งตัดพ้อตัดอะไรเงี้ยแต่คุณจะเป็นคนที่ มันตายก็คือตายอะ <coughs> อดีตก็คืออดีตขออภัยนะคะอดีตก็คืออดีตจบก็คือจบคุณสร้างบทใหม่ของคุณคุณกำลังเขียนเรื่องราวของคุณนะคะซึ่งเฮ้ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับผู้คนที่เขาได้เข้ามารู้จักคุณนะคะที่แล้วคนที่มารู้จักคุณเขาจะรู้จักคุณแบบผ่านความมืดผ่านความมืดในที่นี้รู้สึกว่าเขาจะไม่สามารถตัดสินคุณได้ถ้าเขามองด้วยตาเปล่าแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้มาใช้เวลากับคุณหรือได้พูดคุยกับคุณนะคะรู้สึกว่ามันจะมี แรงนะคะอบันดันแรงผลักดันของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันแบบทำให้เขาแบบสะเทือนจิตไปอีกว่าแบบคนคนนี้ไม่ธรรมดานะคนคนนี้มีความรักความเมตตา ที่ไม่ธรรมดานะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะและนะคะพลังงานต่อไป Four of Wands นะคะ ว้าวนะคะบอกได้เลยว่าเสน่ห์ของคุณคุณพร้อมที่จะเป็น คุณพร้อมที่จะเป็น ที่พักพิงให้กับผู้อื่นคุณพร้อมที่จะเป็นที่ปลอดภัยคุณ พร้อมที่จะเป็น คนที่แบบ ไม่ว่าจะมาทำงานกับคุณหรือใช้เงินกับคุณน่ะก็จะไม่เสียคุณนะคุณไม่ยึดติดสิ่งเหล่านั้นมันจะมีอารมณ์แบบว่าเราอย่ายุ่งกันเรื่องนี้เพราะว่าแบบไม่อยากตัดจบเรื่องเงินแต่คุณกล้าเป็นคนที่ยุ่งด้วยเรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องเงินไม่เป็นปัญหา เพราะคุณไม่ได้ยึดติดเงินค่ะเป็นพลังงานของคนที่หัวใจของคุณ สูงส่งและมากด้วยบารมีจริงๆค่ะคุณพร้อมที่จะ support ผู้อื่นด้วยทั้งหมดที่มีแต่ว่าก็ไม่ได้ทั้งหมดที่คุณทั้งหมดไปเลยนะแต่ทั้งหมดที่คุณสามารถช่วยได้คุณเอาออกมาเลือกเลือกเลือกแล้วให้คนนี้คนนี้แล้วตัวคุณยังอยู่ได้เพื่อที่จะประคับประคองกันไปในระยะยาวเป็นพลังงานคนที่ตื่นรู้ตื่นรักนะคะแล้วก็มั่นคงในจิตวิญญาณนะคะมั่นคงในจิตใจและมั่นคงในด้านของร่างกายเป็นพลังงานของผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณแน่นอนวีบอกเลยนะคะว่าเสน่ห์ของคุณทรงพลังมากจริงๆมีความเข้มแข็งมั่นคงอยู่ในตัวเองไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่ากลัวไปหมดแล้วไม่กังวลสิ่งใดเพราะกังวลไปหมดแล้วคุณยกทุกสิ่งให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ เลิศ อ่ะนะคะ และไปต่อเสน่ห์ต่อไป The Fool ว้าว คุณเป็นคนที่มีความอิสระ มีความเสรีค่ะ ผู้คนนะคะ มาเจอคุณในเวอร์ชันนี้เขาตกตื่นใจมากๆเลยสำหรับในสิ่งที่ตัวของคุณมี คุณมีความสดใส คุณมี passion มีการเปลี่ยนการแต่งตัวนะคะ มี ความ beautiful ในหัวใจนะคะทำทุกสิ่งด้วยความรักแล้วก็ไม่กลัวที่จะ desmore ค่ะ คุณไม่ได้กลัวทางข้างหน้าเลย เป็นพลังงานของคนที่อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับพลังงานภายในตน อยู่กับจิตของตนค่ะ มีความ abundant มากๆในเรื่องของเสน่ห์ค่ะ คุณกำลังถูก จับจ้องค่ะ ดอกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็น้องหมาสีขาว พระจันทร์สีขาว นัยยะคุณกำลังได้พบเจอผู้คนที่มาตกหลุมรักคุณแบบที่คุณไม่เคยเจอค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีหัวใจที่ดีเข้ามาพูดคุยกับคุณมากขึ้นจนคุณแบบเอ๊ะ รู้สึกว่าจิตวิญญาณสังคมผู้คนที่เข้ามาทักทายคุณนะคะ มันเปลี่ยนไปเหมือนคุณกำลังถูกยกระดับผ่าน ผู้คนรอบๆที่ทำให้คุณรู้เลยว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ธรรมดานะที่ได้มาเจอคนเหล่านี้นะคะ แล้วคุณได้รู้เรื่องของพลังงานว่ามันจะดึงดูดเท่าเทียมกัน มีนัยยะมีสัญญาณบอกว่าคุณกำลังได้เจอผู้คนที่เท่าเทียมคุณค่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้เย่อหยิ่งด้วยนะคะ มันจึงทำให้คุณนะคะ เวลาที่ได้เจอผู้คนคุณจะให้สิ่งที่ดีทั้งปวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เป็นเสน่ห์ดึงดูด มากๆเลย น้องหมาน้องแมวนะคะ ธรรมชาติกำลังโห่ร้องกำลัง ประสานเสียงนะคะ เรียกคุณนะคะ และคุณกำลังเป็นพื้นที่สวยงามมากๆเลยค่ะ พลังงานนะคะ ทรงเสน่ห์มากๆสำหรับผู้หญิงนะคะ และผู้ชายด้วยนะคะ แปลงสารเอานะคะ เหมือนคุณไม่ตายอะค่ะ เหมือนคุณ never die อะพลังงานของคุณเลยนะคะ และนะคะ เป็นนะคะ เด็กถือถ้วย ว้าว คุณพร้อมนะคะ พลังงานคุณพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในมือของคุณมีความรู้สึกดีๆตลอดเลย แม้จะไม่มีเงิน แม้จะไม่มีข้าวของ แต่มีความรู้สึกดีๆ มองมาที่คุณเมื่อไหร่ คุณก็มีรอยยิ้มนะคะ มีความสดใส มีปัญหาก็แก้ปัญหาไปด้วยกันด้วยความสุขสันติสุขด้วยความเข้าใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกได้ ไม่ผิดปกติ คุณอยู่บนโลกใบนี้คุณเหมือนเป็น ที่ปลอดภัย คุณเหมือนเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของคุณศักดิ์สิทธิ์มาก พื้นที่ที่คุณอยู่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มีความอบอุ่น มีความเคลื่อนไหวเสน่ห์ของคุณไม่ได้ไปเพื่อความร้อนแรง หรือว่าไปในด้านเสน่หาขนาดนั้นเลยนะคะ ผู้คนกำลังรักคุณ ผู้คนกำลัง หลงคุณนะคะ ในเวอร์ชันที่คุณเป็นคนที่ธรรมดา แต่ว่าไม่ธรรมดาค่ะ เลิศนะคะ เลิศ หมอวีบอกได้เลยว่าเลิศและนะคะ Nine of Wands ว้าวนะคะ คุณ คุณอยู่กับปัญหาได้อย่าง สง่างามมากจริงๆ คุณกวดขันตัวเอง คุณเผชิญทุกสิ่งนะคะ เผชิญทุกอย่างด้วยใจกล้าหาญและมั่นคงค่ะ คุณงดงามมากๆค่ะ เสน่ห์ของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งผู้คนน้องหมาน้องแมวนะคะ ยิ่งเป็นเด็กอะยิ่งแบบเอ้ย คุณงดงาม คุณสวยในแบบที่คุณเป็นแล้วนะคะ ไพ่ ใบที่ 9 นะคะ เป็น คิงถือถ้วยค่ะ ว้าววีบอกเลยนะคะว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะกำลังมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณเสน่ห์ของคุณกำลังดึงดูดสิ่งที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิต อย่างมากโดยที่คุณนะคะไม่ได้ ตระเตรียมหัวใจเลยค่ะนะคะและเด็กนะคะ ถือดาบเนาะความชัดเจนของคุณ Nine of Swords นะคะ ความกลัวของคุณนะคะ ความกังวลวิตกกังวลนะคะ พลังงานของคุณนะคะ และ The World สิ้นสุดแล้วนะคะกำลังมีการสื่อสารกำลังมีการ ติดต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อเคลื่อนไหวบอกว่าพระองค์ทรงรักคุณมากแค่ไหนนะคะ เร็วๆนี้นะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้เสน่ห์ของคุณสิ่งที่คุณมีกำลังดึงดูดนะคะ สารต่างๆนะคะกำลังราวแล้วก็จัดเตรียมเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวนะคะ มาถึงคุณนะคะ The World คุณกำลังได้รับความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณกำลังจะขึ้นเป็นราชินีกำลังจะขึ้นเป็นราชานะคะ ใน ชีวิตของตัวเองนะคะ คุณกำลัง control ทุกอย่างไปด้วยความเข้าใจและด้วยความจริงค่ะ คุณไม่เพ้อฝันและคุณก็ไม่ดับฝันด้วยนะคะ The World รวมด้วย Ace of Cups นะคะ Key Love นะคะพี่บอกเลยว่าคุณกำลัง unconditional love นะคะ ในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่างในชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะ บทใหม่ในชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้นแล้ว ก็ยินดีนะคะ จงเชื่อมั่นจงศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองเป็นและในสิ่งที่ตัวเองมี จงอย่ากลัวอะไรเลยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะ และก็จงเชื่อในความชอบธรรม จงเชื่อในคุณงามความดี จงเชื่อนะคะในการช่วยเหลือ จงเชื่อในสิ่งที่คุณนะคะเป็นนะคะ วันนี้วีจะ แบ่งปันคำว่านะคะ มันมีเพลงหนึ่งที่วีไปฟังเพลงนมัสการแล้ว พระเจ้าพูดประมาณว่า มานี่เป็นเวลานมัสการนะคะ มานี่เป็นเวลา รวบรวมหัวใจ มานี่เป็นเวลา ที่สมควรนะคะ พระเจ้าพูดว่า ให้เราจงมานมัสการพระองค์ในแบบที่เราเป็น จงนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง และคุณ ทำแบบนั้นมาตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าคุณจะทำกับคนหรือกับใคร หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่สิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำไปหัวใจของคุณที่ ได้ แบกผู้คนนะคะ มาตลอดไม่สูญหายอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเติม สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเจิม แล้วก็กำลังขับเคลื่อนของคุณวีบอกเลยว่าคุณกำลังจะรับข่าวดี เกี่ยวกับการงานการเงิน เกี่ยวกับการยกระดับชีวิตยกระดับจิตวิญญาณ คุณกำลังได้ทำงานร่วมกับผู้คนอีกมากมาย เพราะคุณนะคะกำลังเป็นเหตุให้ผู้คนได้พบสันติสุขใจวิก็ขอบคุณพลังงานของคุณด้วยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป random นะคะ ในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นกำลังใจ หวังว่าจะเป็นการ guideline ให้ทุกคนได้นะคะ แล้วก็ฝากนะคะวียังรับนะคะ ให้คำปรึกษาผ่านไพ่ยิปซีนะคะ และรับสอนไพ่ยิปซีนะคะคอร์สนะคะ อ่านผ่านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ up 3ระดับนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันในวันที่ 24 สิงหานี้นะคะ ใครที่สนใจมาลงรีบมาลงนะคะ ราคา 2,999 บาท ลงได้เลยตอนนี้นะคะวีอัพ ข้อมูลพื้นฐานให้ ไว้แล้วในกลุ่ม เพราะฉะนั้นระหว่างที่คุณมาลงเรียนเนี่ย คุณก็สามารถ ศึกษาเพื่อรอวันที่ 24 สิงหาได้ยังมีเวลานะคะ และเราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ ฝาก บ้านหมอวี Victory ไว้ให้กับทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้วีไปแล้ว สวัสดีค่ะ